อันนี้น่าจะเป็นต้นมักกะลีผลครับ
พ่อผมจากไหนอ่ะ
เหมือนมากครับโอ้โหตกใจเลย สูงมากเลยครับต้นงิ้ว ที่วัดแม่แก้ดน้อยนี่นะครับเขาบอกว่ามันมีผีเปรตที่น่ากลัวมาก
เหรอ
ใช่มีนรกด้วยแล้วก็
อ๋อ
มีผีเปรตเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคไหม
ไปด้วย
ไปเดี๋ยวไปเลยกันครับไปเลย ก่อนนี้เข้าไปนะครับเราก็ต้องหยอดเหรียญนะครับ10 บาทก่อนนะครับ อ้าวเดิน รอเราด้วย อึ๊บ ครับเดินมาตรงนี้นะครับเราก็จะเจอ นรกฝั่งซ้ายเป็นสวรรค์นะครับ ฝั่งขวานี่เป็นนรก เดี๋ยวตั้นเราจะไปทางไหนก่อน
นรกก่อนดีกว่า
เข้านรกก่อนนะ
ไร้
โอ้ดูผีเปรตครับ
โอ้
โอ้โห
อุ้ย
โอ้ยมีเสียงด้วย อันนี้นรกนะครับดินแดนนรกเข้านรกก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้าไปที่นรกกันก่อนนะครับ ไปเข้าไปเลย โอ้เจอเปรตตัวแรกเลยครับมานรกครับ โอ้ นรกนะครับอันนี้เป็น น่าจะเป็นยมทูตครับ ยมทูต
เออตรงนั้นน่ากลัว
แล้วก็เป็นมนุษย์ที่เป็นเปรตนะครับ โอ้โหเราเจอยมทูตนะครับ สวัสดีครับท่านยม <laughs> ท่านนุ่นมีเปรต โอ้โหครับเราเจอแล้วครับเปรต ตัวเบ้อเริ่มเลยครับข้างหลังผมครับโอ้โหพี่เปรตเห็นไหม ท่าน
เหมือนลิงมันขยับได้ด้วยอ่ะ
ใหญ่มากฮะ ใหญ่มากพี่เปรตอะโห
โอ้ ถ้าตอนคืนน่ากลัวมากเลย
ใช่ ตรงนี้ก็จะเป็นนรกต่างๆนะครับ นรกต่างๆโอ้โห อันนี้คือ
ทำไมตาเขาเป็นงั้นอ่ะ
อะไร อันนี้คืออะไรต้นงิ้ว งิ้ว คนเขาจะปีนต้นงิ้วกันนะ ถ้าใครทำผิดเขาก็จะปีนต้นงิ้วนะครับสูงมากเลยครับต้นงิ้ว ไปเดี๋ยวเราเดินดูต่อไป ดู อันนี้ทำมือนะครับโอ้โหตัน ดู
ฉี่เข้าปาก กระทะทองแดง จะขึ้นไม่ได้ปะ
อันนี้เป็นกระทะทองแดงนะครับ
นั้น เขาใส่ไม้ได้นะ
เป็นโควิดเพชรฆาตกลัวเป็นโควิดนะครับ <laughs> โอ้ต้องป้องกันเนาะเผื่อนักโทษเป็นโควิดใช่ไหม <laughs> เดินต่อครับ
ขามันจะ
<laughs> ไปเราเดินต่อ
แล้วอะไรอ่ะ ทำไมไข่ยานจัง
อันนี้ตัดมือ ตัดมือตัดเท้า
ทำไมไข่ยานมากเลยอ่ะ
ฮะ
ไข่ยาน
ตันมาดูเนี่ย
โอ้ย
โอ้โห ดูสภาพวันนี้ผมพามาทัวร์นรกครับ อันนี้น่าจะเป็นผีแม่นาคนะครับ โอ้ตัวนี้
โอ้ ใหญ่มาก
โอ้โห เจอเป็ดตัวใหญ่อีกแล้วครับ โอ้สูงมากตัวเนี้ย
ลิ้นยาวถึงท้องเลย
ฮะ
ลิ้นยาวถึงท้องเลย
ตัวโคตรโตเลยอ่ะโอ้โห นี่เป็นมือมันนะครับ มือใหญ่มาก โอ้โห ดูข้างบนดูข้างหลัง โอ้โห โคตรใหญ่เลยอ่ะ ดูมือ เห็นไหมมือเห็นไหม โอ้ น่ากลัว ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันครับไป
คุณครูสอนนักเรียน
เฮ้ยเส้นผมอะไร
ไหน
เนี่ย เฮ้ย
เขาใช้ผมจริงเหรอ เอาผมจากไหนอ่ะ
เหมือนมากครับโอ้โหตกใจเลย เหมือนมากดูดิ โคตรเหมือนเลย ดูตัวเองดูดิเหมือนมากเลย โอ้ โคตรเหมือนเลยครับตัวนี้ครับโอ้โหเล่นเอาผมตกใจมากเลยครับตัวนี้ ครับเสร็จจากนรกแล้วนะครับเราก็จะไปกันที่ ฝั่งไหนนะ สวรรค์เหรอ
สวรรค์
ไปสวรรค์กันครับ
ถึงสวรรค์ทางเข้าสูงนะ
ครับไปนรกน่ากลัวแล้วไม่ไหวครับเข้าสวรรค์ดีกว่าครับ ตามมาครับ
สวรรค์อยู่นี่อะไรอ่ะ
โอ้โหอันนี้คือสวรรค์ครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
เนี่ย
อันนี้เขาน่าจะเรียกว่า ต้นมักกะลีผลหรือเปล่า ออกลูกเป็นคน ใช่ไหม มาดูดิ ใช่ไหม เนี่ยน่าจะใช่นะ ออกลูกเป็นคนครับต้นไม้ต้นนี้ครับ มักกะลีผล อันนี้เป็นตัวอ่อนอยู่ เนี่ย โอ้มีหลายลูกเลย ใบเหมือนใบกล้วย แต่ลูกมันจะเหมือน อะไรก็ไม่รู้ แต่มีเป็นคนครับ มีกี่ลูกครับเนี่ย
หนึ่ง
ครับ
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้นะครับเราก็มาเที่ยวที่วัดแม่แก้ดน้อยเพื่อมาดูนรกแล้วก็สวรรค์นะครับ ถ้าท่านชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ